สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ Stock Scan วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด November สองพันยี่สิบ นะครับ ก็วันนี้จะมีน้อยหน่อยเนาะเพราะว่าเมื่อวานหลุดลงไปเยอะนะครับเซ็ตร่วงลงไปเยอะก็ เอ่อตัวที่มีให้ตามแผนเนี่ยก็ถ้าพอใจกำไรก็ขายทำกำไรกันก่อนบ้างก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวที่มันถึง take profit ก็ขายทำกำไรได้นะครับ โอเค ตัวแรกนะครับ STEC นะครับก็เป็นแนวโน้ม sideway นะครับก็ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีของเนี่ยก็สามารถเข้าซื้อได้เนาะเพื่อเอาไป take profit ที่ สิบสามบาทห้าสิบ สิบสี่บาทเจ็ดสิบ แล้วก็ สิบห้าบาทหกสิบ นะครับ ตัวถัดไป เอ อี ซี นะครับ เอ อี ซี ก็เป็นแนวโน้ม sideway นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สามบาทสิบแปด สตางค์นะครับ เพื่อเอาไป take profit ที่ สามบาทสี่สิบแปด สี่บาท แล้วก็ สี่บาทสามสิบสอง นะครับ ตัวถัดไป ที เอ เอ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นเลยนะ เพราะว่ามันทะลุกรอบ แนวต้าน สามบาทเจ็ดสิบสอง นะครับ ก็สามารถเข้าซื้อได้นะครับ วาง stop loss ไว้ที่ สามบาทเจ็ดสิบสอง แนว take profit คือ สี่บาทยี่สิบสี่ สี่บาทเจ็ดสิบสี่ แล้วก็ ห้าบาทยี่สิบ นะครับ ตัวถัดไป เอ พี นะครับ ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นเนาะ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ หกบาทแปดสิบ สตางค์นะครับ เพื่อเอาไปขายที่ เจ็ดบาทสี่สิบ แล้วก็ เจ็ดบาทเก้าสิบห้า ตามลำดับนะครับ ตัวถัดไป เอราวันเป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ สองบาทยี่สิบสี่ ถึง สี่บาทห้าสิบสี่ นะครับ ตัวนี้สามารถเข้าซื้อได้เลยนะครับ วาง stop loss ไว้ที่ สามบาทยี่สิบหก นะครับ แนว take profit คือ สามบาทแปดสิบสี่ แล้วก็ สี่บาทห้าสิบสี่ นะครับ ตัวสุดท้ายซิก้าเนาะซิก้าก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ สองบาทห้าสิบสอง นะครับ แนว take profit คือ สามบาทเจ็ดสิบสอง นะครับนะ โอเค วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ เทรดหุ้นด้วยความระมัดระวังนะ